สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทาง Greeny Grass ค่ะ พาทุกท่านมาที่ Regent Craft Corgi นะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มที่เลี้ยงน้องหมาคอร์กี้ผู้แสนน่ารักด้วย และตอนนี้ค่ะเป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ ที่นี่ปูด้วยหญ้าเทียมรุ่นพิเศษ ถ้าใครสนใจอยากรู้นะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาดูกันได้เลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะแววก็อยู่กับเจ้าของฟาร์ม Legend Craft Corgi ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณแป้งนะคะ น่ารักมากๆเลย ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ ที่สำคัญค่ะ อยากจะสอบถามว่าชอบอะไรตัวในตัวน้องคอร์กี้คะ
อ่าสวัสดีนะคะแป้งค่ะเอ่อจริงๆแล้วอะค่ะตอนแรกก็เลี้ยงเขาเล่นๆซื้อมาเลี้ยงเล่นๆแต่ทีเนี้ยพอได้เลี้ยงเขาอะค่ะเขามีความน่ารักด้วยนิสัยด้วยลักษณะเขานะคะที่เขาขาสั้นตัวยาว
ค่ะ อืม ค่ะ ขาสั้นตัวยาว
อ่าเวลาวิ่งก็จะดุกดิกดุกดิกเหมือนเป็นก้อนขนมปังเคลื่อนที่ได้ใช่
เดี๋ยวหนูจะได้เห็นด้วยใช่ไหมคะ
เออโอเคเราพอเราเลี้ยงเขาปุ๊บเออด้วยความที่เขาน่ารักนิสัยก็น่ารักอะค่ะเราก็เลยเออพอมีตัวหนึ่งก็อยากมีเพิ่ม
ค่ะ อื
เออใช่ไหม
ม
ทีเนี้ยเอ่อพอใครเห็นได้เห็นคลิปหรือได้เห็นตัวจริงน้องได้สัมผัสอะค่ะรับรองว่าก็จะต้องหลงรักเหมือนเหมือนแป้งเองเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแววเห็นแล้วแววจะต้องหลงรักแล้วอุ้มกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่อาจจะอยากเลี้ยง
ค่ะ ลักษณะหน้าตาแล้วก็รูปร่างลักษณะที่แบบว่าถูก ถูกหลักอะค่ะ เป็นยังไงคะ
ค่ะคอกี้จริงๆนะคะถ้าตอนเล็กๆก็จะดูเหมือนกันหมดอะค่ะเราจะไปดูได้จริงๆก็คือตอนโตเพราะว่าคอกี้ที่แท้อะค่ะเวลาโตไปก็คือจะไม่กลายพันธุ์เนาะของเขาก็คืออ่าเขาจะมีความคล้ายหมาป่าค่ะก็คือหัวเขาส่วนตรงหน้าค่ะจะมีความ foxy เนาะ
แหลมแหลม
ขา ใช่ค่ะจะต้องสั้นแต่สั้นในที่นี้เราไม่ต้องระบุว่ากี่เซนเลยนะคะอาจจะสั้นยาวแล้วแล้วแต่ตัวเขาอะค่ะแต่คือโดยรวมก็คือโตไปกับตอนเด็กจะต้องไม่ต่างกันมากอย่างเงี้ย
ค่ะ สำหรับน้องคอกี้ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะนิสัยของน้องอะ ลักษณะแบบประจำตัวเลยเป็นยังไงคะ
นิสัยของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเขาเป็นสุนัขรักแขกค่ะเป็นสุนัขที่ friendly มากโจรมาใครมาก็กระโดดเข้าหาหมดใช่คือเขาขี้เล่นค่ะเป็นหมาขี้เล่นรักเจ้าของก็
จริงเหรอคะ อ๋อ สดใส
ใช่สดใสร่าเริงก็คือเออพอเราได้เลี้ยงเขาก็จะแบบตามติดเจ้าของเป็นเงาเลยอะค่ะใช่
รักมาก แป้งเขาแบบมีข้อสงสัยค่ะ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
คอกี้อะค่ะ เขามีกี่สี
ค่ะก็จริงๆแล้วคอกี้สีหลักๆเลยนะคะที่ทุกคนเห็นเลยอะค่ะก็คือขาวน้ำตาลเราจะเรียกว่าสองสีค่ะนอกจากสองสีแล้วก็ยังจะมีสามสีสามสีอันเนี้ยส่วนใหญ่คนจะเรียกกันง่ายๆเลยค่ะสีดำจากนี้ยังจะมีสีหายากเช่นสีเซเบิลสีฟอนแต่ว่า
ค่ะ สีไซเบิล
ใช่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักเซเบิลเนี่ยคือตัวสีน้ำตาลค่ะแต่ปลายขนเขาจะแซมดำทำให้สีเนี้ยค่ะมีลักษณะเหมือนสุนัขจิ้งจอก
อ๋อ เหลือบเหลือบ
ใช่เหลือบๆจะจะดูมีเสน่ห์แต่ว่าคนไทยจะไม่ค่อยรู้จักค่ะ
สำหรับท่านไหนนะคะ ที่เลี้ยงน้องหรือสนใจจริงๆอะค่ะ เรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
นะคะ ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง การออกกำลังกายด้วยค่ะ ต้องให้น้องออกแบบไหนยังไง
อ๋อ จริงๆคอกี้อะค่ะเป็นหมาที่กินง่ายมากแล้วก็อ้วนง่ายมากก็คือ
อ้าวจริงเหรอคะปุกปุย
ใช่ ใช่บางบางบางคนส่วนใหญ่จะเลี้ยงเขาอ้วนเพราะว่าเขาจะดูน่ารักดูแบบปุ๊กปิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อสำหรับเราอะเราแนะนำว่าควรอ่า
ค่ะ
concern หรือว่าดูแลเรื่องอาหารเขานิดนึงไม่ควรปล่อยให้อ้วนค่ะเนื่องจากความที่เขาขาสั้นเนาะทีเนี้ยพอเขาอ้วนปุ๊บขาเขาจะรับน้ำหนักเยอะอาจจะส่งผลต่อขาสะโพกหรือโครงสร้างหรือหลังเขาอะไรในอนาคตได้ค่ะส่วนเรื่องการออกกำลังกายใช่ไหมคะคอกี้เป็นหมาที่เอ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
energy สูงมากอ่าต้องการการทำปลดปล่อยพลังงานต้องการมี activity
มีกิจกรรมตลอดเว่ลา
แต่ใช อาจจะเป็นพาเขาไปว่ายน้ำสัปดาห์ละครั้งหรือถ้ามีพื้นที่ในบ้านใช่ไหมคะก็ปล่อยเขาวิ่งเล่นในสนามก็ได้
ค่ะ เมื่อกี้เห็นมีการปูหญ้าเทียมด้วยทำไมถึงเลือกหญ้าเทียมอะคะ
อ๋อก็คือจริงๆตอนแรกอะค่ะเอ่อทางแป้งจะเลือกใช้เป็นหญ้าจริง
อ๋อหญ้าจริง
เอ่อใช่เพราะว่าอยากให้เขาสัมผัสกับเอ่อกลิ่นของหญ้าจริงแต่ทีเนี้ยด้วยความที่น้องหมาเราเยอะใช่ไหมคะเป็นยี่สิบตัวทีนี้หญ้าจริงก็อยู่ได้ไม่นานนะคะตายก็คือปลูกปลูกปลูกหญ้าจริงแล้วก็ไม่ขึ้นทีนี้พอหญ้าตายปุ๊บอ่ามันจะมีฝุ่นจาก
ค่ะ ค่ะ
ดินทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกิดจากการปลูกหญ้าทีนี้เรารู้สึกว่าโอเคมันมันมันดูค่อนข้างสกปรกแล้วก็
พอน้องเล่นอาบน้ำต้องกลับ่มาล้างมั้ง
ใช ใช่อาจจะแบบฝุ่นเข้าจมูกน้องก็อาจจะไม่ดีจากสุขภาพน้องก็ได้อย่างนี้เราก็เลยหันมาลองอ่ามองหาทางเลือกอื่นที่ที่ที่พอจะดีกับน้องอะค่ะก็คือเลยมองมองหญ้าเทียมเอาไว้ทีเนี้ยหญ้าเทียมก็เห็นว่ามีหลายเกรดทีนี้เราเราอยากจะเลือกเกรดที่มันเหมาะกับอ่า
อืม น้องหมาด้วยปลอดภัย่ด้วย
น้องหมาใช เพราะน้องหมาเราเยอะทีนี้ตอนแรกก็มีการศึกษาค่ะว่าโอ้หญ้ามันจะมีกลิ่นไหมเพราะว่าหมาเราเยอะอะไรเงี้ย ก็ได้ได้ลองไปเจอ ของ
วินิการ์ด
กรีกาใช่เห็นว่ามีเพชร pet grass ที่แบบเหมาะสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็อืมเห็นเขาอ่าโฆษณาว่าระบายน้ำได้เร็วสิบเท่าแบบเจ้าอื่นทำไม่ได้เออเราก็เออสนใจเพราะว่าลูกค้าเราเนี่ยแหละค่ะแนะนำมาเพราะลูกค้าปูก่อน
อ๋อ มีความสนใจ อ๋อลูกค้าอ๋อลูกค้าปูก่อน
ลูกค้าที่ซื้อน้องหมาไปแนะนำมาเออเขาก็บอกโอเคใช้ดีเราก็เลยอยากลองมั่งใช่
เขาก็มีแบบว่าเคลมเลยว่าดีต่อน้องข้อกระดูกเพื่อสุขภาพรองรับน้ำหนักน้องด้วยแล้วก็ทำความสะอาดง่าย
ค่ะ ใช่ทำความสะอาดง่ายก็คือเก็บง่ายมากพวก
นี่เหรอคะ
<laughs> อึๆน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันระบายด
ใช่แล้วก็พอมีกลิ่นฉี่ก็ฉีดน้ำระบาย
ี ค่ะ
ฉีดน้ำล้างค่ะ
ค่ะและหญ้าเทียมที่เห็นเจ้าน้องคอกี้กำลังวิ่งอยู่นะคะก็คือหญ้าเทียมรุ่นนี้ค่ะรุ่น PET GRASS นั่นเองนะคะที่เหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะและก็เจ้าสุนัขนั่นเองค่ะสำหรับคุณสมบัติพิเศษนะคะของหญ้าเทียมรุ่น PET GRASS รุ่นนี้จะเห็นว่านะคะระบายน้ำได้ดีด้วยรูเล็กๆที่แผ่นรองทั่วทั้งผืนนะคะท่านผู้ชมอันนี้ดูได้เลยนะคะรุ่น PET GRASS นี้นะคะจะไม่มีเส้นใยขดแซมใบหญ้าเห็นไหมคะเดี๋ยวให้ดูเป็นแบบนี้เนาะเขาจะมีเฉพาะใบหญ้าเท่านั้นนะคะเพราะจะได้ทำความสะอาดสิ่งปฏิกูลได้หมดจดนั่นเองค่ะรุ่นนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นใบหญ้านุ่มยืดหยุ่นสูงค่ะพื้นไม่ลื่นด้วยเหมาะสำหรับขาข้อเข่ากระดูกต่างๆของน้องด้วยนะคะ และข้อดีนี้ชอบมากๆค่ะ คือสนามหญ้าไม่เลอะเทอะ น้องๆวิ่งเล่นนอนกลิ้งแค่ไหน พอจะเข้าบ้านก็ไม่มีดินโคลนติดเท้าน้อยๆของน้องค่ะ แผ่นรองชนิดพิเศษนะคะ ไม่เคลือบกาวด้านหลัง ไม่มีสารโลหะหนักนะคะ ปลอดภัยต่อน้องหมาและก็สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ นี่เลยแตกต่างจากรุ่นทั่วไปนะคะหญ้าเทียมตามท้องตลาดทั่วไป เขาจะมีเคลือบด้านหลังแบบนี้ แล้วก็มีรูระบายน้ำแบบนี้นะคะทำให้ระบายน้ำได้ช้าลงค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะติดต่ออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ คุณแป้งยินดีมากๆ อย่าลืมทักเข้าไปที่
ค่ะ
เพจด้วยหรือว่า Instagram เดี๋ยวเราจะมีทิ้งท้ายไว้ให้ Instagram ชื่ออะไรคะ
อ่า
อีกทีนึง
Legend Craft ค่ะ underscore corgi
หรือว่า โอเค สะดวก Facebook อะไรคะ
อ่า Legend Craft corgi เลยค่ะ
ได้เลย ใครสนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยเจ้าของน่ารักมากๆเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจหญ้าเทียมนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะคะ กดติดตามแฟนเพจหญ้าเทียม Greeny Grass ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ใครที่อยากจะได้หญ้าเทียมสวยเสมือนจริง ใช้งานได้ยาวนาน เลือกใช้ Greeny Grass สิคะ